มาอะไร เนี่ยชอบหยอกเรื่อยเลย
ชอบถามเบอร์เจอร์มึงแล้วก็
เลิกกับมันแหละนี่ไงวันนี้ก็จะเลิกกับมันให้ได้น้ารู้ไหม
อะไรอะ
ว่าผัวหนูมันเลวกับหนูขนาดไหนมัน เลยมากนะมันไอ้ส้นหมีมากหนูรับไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โห ตายแล้วตายแล้วรับไหวที่ไหนเนี่ยฮะ
หนูไปนั่งนู่นไปลูกไป
นะ ฟังหนูก่อนน้าดูผัวหนูดิโอ้โหมันนะกินแต่เหล้าไม่ทำการทำงานหนูเลี้ยงลูกอยู่บ้านคนเดียวโอ้ยไม่ไหวเลย
ด่าใครเนี่ย
ก็ด่าผัวหนูนะ
ก็ด่าผัวมันไม่หันหน้าไปนู่นหรอกหันมาหาตะกูหรอกไอ้นี่ก็ถามมันจะประสาทพังหมดแล้วเนี่ย
inner มันมา
เหรอ
เออนะ
มันทำอะไรหนูล่ะ
หูยวันๆนั้นนะมันไม่ทำอะไรเลยเอาแต่เตะเอาเตะเอาอะ
ทีหลังมึงก็ให้มันก่อนจะได้ไม่เตะ เอ้าดากี้มาแล้วเป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ย พี่
มันแล้ว พี่
อะไร
มึงมาอยู่นี่เองอะ อย่าคิดว่าของเยอะๆแล้วกูไม่กล้าทำอะไรมึงนะ
ทำไมจะทำอะไร
ทำอะไร
จะทำอะไร
ทำอะไรปากดีฟันปากกันดิ
ไหน
ฮะ
เอามากกว่านี้สิไหนทำอะไรได้อีกบ้าง
มึงอย่านะมึงอย่า
เฮ้ยพี่ใจเย็นจะทำอะไรอ่ะ
นี่มึงบอกเขาด้วยผัวเมียทะเลาะกันมายิงยิ้มทำไม
พี่ผมว่าพี่เมาแล้วพี่กลับไปนอนบ้านดีกว่า
โทรเรียกตำรวจสิ
กูไม่กลับ
ถ้าไม่กลับ
เดี๋ยวกูไปขายพวงมาลัยต่อ ตกลงมึงจะกลับไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับกูตบนะ
เอาสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่กลับ
เฮ้ย โอ้ยนี่เมามากงั้นโทรหาตำรวจดีกว่า
เมาไม่มากพี่เมาคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 อะไรกันอ่ะ
ป๋า
อะไรกันครับ
โอ้ยจะถึงลิ้นปี่เลย
เสียงดังเอะอะโวยวาย
ใครโทรแจ้งตำรวจเมื่อกี้
มีอะไรกันฮะ
คุณตำรวจอุ้ยคุณตำรวจ
ตำรวจ ใช้จะช้าค่อยๆพูด
คุณตำรวจดูผัวหนูสิวันๆเอาแต่เมานี่ดูสิมันวันเนี้ยยิ่งวันนี้มันเหิมเกริมมันไม่เคยที่จะมาแทงต่อหน้าคนอื่นวันนี้มันจะแทงโชว์คนอื่น
แต่ก่อนเขาแทงกันยังไง
ปกตินะมันแทงกันสองคนอยู่ดีๆนะอาบน้ำอยู่มันก็เปิดประตูเข้ามาแทง
นี่คุณวางแผนการแทงมาแล้วนี่คุณพยายามฆ่าเมียนะเนี่ย
เคยพี่ผมยอมรับผมแทงพี่ดู แผลยังอยู่เลยปากแผลในฉีก
เปิดแผลให้สารวัตรดูดิ เดี๋ยว เอามันไม่แทงเครื่องยนต์นี่เหรอ
ไม่